างเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะไปที่จังหวัดยะลาบ้างครับอันนี้มันเป็นเหตุอุกอาจท่านผู้ชมครับ มันมีมือปืนเนี่ยเข้ามารอบยิงเจ้าของโรงทุเรียนชื่อว่าโกซาน ในพื้นที่ของอำเภอทานโต อำเภอเบตงเป็นสองอำเภอติดกันนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุตำรวจเขาก็เร่งตรวจสอบครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเกิดเมื่อวันที่สามเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมันมีผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงนายประเสริฐคณานุรักษ์หรือโกซานอายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าของโรงทุเรียนโกซาน บ้านกมสามสิบเก้าติดกับทางเข้าของน้ำตกระอองรุ้ง ตำบลไอยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา และ ทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ล่าสุดครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไอยเวงเนี่ยเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ ได้ปิดกั้นพื้นที่เพื่อรวบรวมวัตถุพยานและหลักฐานต่างๆและขยายผลความเชื่อมโยงและติดตาม ผู้ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดี สำหรับโกซานผู้เสียชีวิตเนี่ยเจ้าของโรงทุเรียนที่มีชื่อเสียงในจังหวัดยะลาของอำเภอทานโตและอำเภอเบตง เป็นพ่อค้ารับซื้อทุเรียนจากจังหวัดเพชรบุรี โดยทุกปีเนี่ยจะเข้ามาซื้อทุเรียนที่จังหวัดยะลาอำเภอทานโตและอำเภอเบตงตามคำสั่งของ อ่าอ่าตามคำชักชวนของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะฮะ ทางนี้เนี่ย นะครับได้ตั้งประเด็นไว้ว่าอาจจะเป็นเพราะความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวหรืออาจจะเป็นการก่อเหตุ ความรุนแรงในพื้นที่ ก็ต้องรอผลการตรวจสอบความเชื่อมโยงอีกครั้งหนึ่งล่าสุดครับท่านผู้ชมครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้เข้าไปตรวจสอบ จุดที่ซุ่มยิง โกซานเนี่ยนะครับแล้วก็นำชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบ นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ ชุดสืบ นะครับจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่ติดกับถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงเส้นทางอยู่ระหว่างรอยต่ออำเภอเบตงกับอำเภอทานโตจังหวัดยะลาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบบริเวณโต๊ะ รอบของทุเรียนที่นายประเสริฐเนี่ยหรือโกซานเนี่ยนั่งอยู่ นะครับ ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดที่ศีรษะจำนวนหนึ่งนัดแล้วก็เสียชีวิตคาอยู่บนเก้าอี้พลาสติกเลย โดยกระสุนเนี่ยเข้าบริเวณศีรษะด้านข้าง ทะลุไปที่ นะครับ ข้างซ้ายโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ปิดกั้นพื้นที่เพื่อตรวจสอบ จุดที่คาดว่าคนร้ายจะซุ่มยิงเพื่อค้นหาปลอกกระสุน นะครับ ทางนี้เนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ ไปตรวจสอบพบร่องรอยหมอบคลานของคนร้ายเนี่ยจำนวนสองคนตามพงหญ้า แล้วก็ด้านหลังโรงทุเรียนคาดว่าน่าจะใช้ อาวุธปืนที่มันติดลำกล้องนะครับในการยิงพร้อมทั้งการตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบส่วนสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากหลายประเด็นที่ตั้งไว้ทั้งเรื่องส่วนตัวปัญหาธุรกิจและการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการ ตรวจสอบญาติใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและก็นำตัวผู้ ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับ ทางด้าน นายณัฐวุฒิ สิทธิ วิริยกูลเป็นคนงานในโรงทุเรียนของโกซานเขาก็เล่าว่า โกซานเนี่ยนะครับเป็นคนที่ ใจดีกับลูกน้องมากนะครับแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาก็รัก นะ นะครับ ก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครในพื้นที่เลยนะครับเสียใจมาก นะครับคนดีเนี่ยที่เสียชีวิตไปอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักนิดนึง นะครับ
แก เป็นคนใจดีมากครับกับลูกน้องกับชาวบ้านในพื้นที่นี่ครับ แก support เรื่อง สินค้าเรื่องอะไรทุกอย่างให้กับชาวสวนและลูกน้องแกใจดีมากแกไม่เคยบาดหมางใจอะไรกับใครเลยครับในพื้นที่ ครับ
อืม
แก เสียใจมากครับที่เสียคนดีๆไปครับ
อืม
แก แก support ทุกคนครับชาวสวนชาวสวนไม่เคยมีบาดหมางใจอะไรเลยเพราะว่าแกมาช่วยชาวสวน จริงๆครับ
เนี่ยนะครับแกก็รับซื้อทุเรียน มาทำลงนี้เนี่ยชื่อว่าโรงโกซานเนี่ยก็หกปีแล้ว นะครับตื้นลึกหนาบางไงเดียวก็เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกันก็ขอแสดงความเสียใจกับ ทางผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ อ่ะช่วงนี้เวลาหมดหมดเวลาครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีผลิตภัณฑ์สาหร่ายแดงบีเฮิร์บนะครับ ก็ดับเบิลแม็กพัท เต็มเตาหมูกระทะนวรัตน์รุ่งเรืองทานสปอร์ตเอทีโกชาสมุนไพรหิมวันและก็สนธยาการช่างครับตำนานชน นะครับ ปักหมุดแอดบอวินติดตามรับชมได้ช่องทาง พี เอส ไอ ช่อง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า หนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็ทางโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาผม อีกกระแสข่าวครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ